ครับสวัสดีครับวันนี้พบกันอีกนะวันนี้เราเรียน
หมุนไปเลย
ซ่อมโอฮอนเกียร์ออโต้นะ อันนี้กำลังทดสอบตำแหน่ง D เกียร์หนึ่งว่า
ค่อยค่อย
ทำไมมันไปแต่รอบเครื่องนะ
ไม่ได้รอบแล้ว
ไปแต่รอบเครื่องความเร็วไม่เพิ่มขึ้นมันเป็นเพราะอะไร นะเราก็สามารถที่จะมา
นี่รอบแล้ว
หมุนหาอัตราทดของมันแล้วจะรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร นะมันเป็นเพราะว่า
มันไม่ได้แล้ว
C1 มันมีปัญหาไหมหรือว่า F2 มันมีปัญหา อันนี้ก็กำลัง
แล้วก็หมุนอะไรนี่ก็หมุนอยู่
ทดสอบกันอยู่ นะครับ
ดินเกียร์นั่นอันนี้
ถ้าสนใจที่จะเรียนซ่อมโมฮอนเกียร์ออโต้นะก็ทักมา 0815140369 นะครับ
ไม่ใช่แล้วก็ แต่ทดมัน2.5เลย
0815140369 เราจะถ่ายทอดความรู้ให้ทั้งทางด้านระบบไฟฟ้า
รอบไป 2.5ตอน
ควบคุมการทำงานของโซลินอยด์เกียร์สปีด
แค่กับสองรอบไง
เออแล้วก็
เกียร์
รอบครึ่ง
หมุนได้สองรอบครึ่ง
นะรวมทั้ง
ถึงจะได้
ก
แรงดันน้ำมันนะที่มาสั่ง
็คือไอ้นี่ มันจะครบรอบ นี่มันต้องได้ 2.5
คลัตช์
2.5
จับหรือเบรกจับเนี่ยมันทำงานยังไง
นี่ไม่ ได้ทู เอาใหม่เอาใหม่เอาค่อยๆค่อยๆหมุนไปเรื่อย
จะได้เห็นภาพว่า ไอ้ที่ไปแต่รอบเครื่องหรือเกียร์กระตุกเกียร์กระโดด หรือเข้าเกียร์แล้วมันไม่วิ่งเลยนะ
รอบ
ทั้งเดินหน้าถอยหลัง
พอ
มีเห็น
ได้ดอกอย่าง
ภาพชัดเจนเลยนะ
มุนมาเกียร์สอง
ก็ ถ้าเรามาศึกษาก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมครับ
1.5 ใช่ประมาณ
สำหรับคลิปนี้สั้นๆ
เริ่มมาเฉย
ก็ประมาณนี้ครับอย่าลืมนะครับทักมาครับ 0815140369 ผมอาจารย์สิทธิ์ยินดีที่ถ่ายทอดความรู้ให้ครับ
ต้องตัด มันฝืนนิดๆใช่ไหม คือหมุนแบบหมุนไม่ซ้อนไปไง อันนี้มันจะออกไงถ้าหลุมมันก็
ขอบคุณครับ